สาม ขั้นตอนจอดรถในญี่ปุ่น ใครยังไม่มั่นใจกับการจอดรถในญี่ปุ่น แบบจ่ายเงินสดผ่านเครื่องอัตโนมัติ คลิปนี้มีวิธีการจอดรถแบบนี้มาฝาก ใครไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่นก็สามารถทำได้ง่ายๆ การเช่ารถขับเที่ยวในญี่ปุ่น โรงแรมและสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งอาจไม่มีที่จอดรถหรือมีน้อยมาก หากจำเป็นต้องจอดในที่จอดรถผ่านเครื่องอัตโนมัติ มีหลักการ สาม ข้อคือ จอด จ่าย จบ จอด เมื่อขับรถเข้าไปในช่องจอดเรียบร้อย หากที่จอดรถมีป้ายไฟแสดงสถานะของช่องจอดจะขึ้นสัญลักษณ์สีแดง ระบบจะทำการบันทึกการจอดและค่าใช้จ่ายไว้ตามอัตราที่กำหนด ซึ่งจะมีป้ายบอกราคาด้านหน้าอย่างชัดเจน จ่าย เมื่อต้องการออกจากที่จอดรถให้ไปที่เครื่องจ่ายเงินด้านหน้า บางแห่งอาจมีภาษาอังกฤษด้วย แต่หากพบเครื่องที่มีแต่ภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าหลักการเหมือนกัน กดหมายเลขช่องจอดของเราที่ปุ่ม แล้วกดปุ่มตกลงสีเขียว เครื่องจะแสดงราคาค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราต้องจ่าย ใส่ธนบัตรหรือเหรียญในช่องจ่ายเงิน แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง ใบเสร็จจะออกมาที่ช่องใดช่องหนึ่ง ลองมองหาดูนะครับจบ ลองเดินกลับไปเช็คป้ายไฟแสดงสถานะของช่องจอดดูด้วยนะครับว่าเรียบร้อยไหม โดยทั่วไปจะเป็นสัญลักษณ์สีเขียวก็ออกรถได้เลย หากที่จอดรถมีไม้กั้นให้รับบัตรหรือกดปุ่มจ่ายบัตรจอดรถที่เครื่องตรงทางเข้า แล้วตอนออกที่ทางออกก็แค่เสียบบัตรเข้าไปจ่ายเงินให้ครบ ไม้กั้นเปิดก็ออกไปได้ครับ ค่าใช้จ่ายในการจอดรถแบบนี้มีราคาแตกต่างกันในญี่ปุ่น มักมีเวลาจอดขั้นต่ำ สามสิบ นาที โดยทั่วไปตามเมืองใหญ่จะมีราคาแพงถึง สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน เยนต่อ สามสิบ นาที แต่ในเมืองรองอาจมีราคาเพียง สองร้อยถึงหกร้อย เยนต่อ สามสิบ นาที และยังขึ้นอยู่กับช่วงเวลา ส่วนมากการจอดกลางวันจะแพงกว่ากลางคืน